วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับผมข่าวคราวของเดือนตุลานะครับก็จะเป็น Sneak Peek อันแรกของอัปเดตเดือนตุลาช่วงครึ่งแรกนะครับผม ก็เขาก็เกริ่นคร่าวๆเนาะว่าอะไรนะมีทั้งวายร้ายแล้วก็ฮีโร่เนาะที่แบบได้พลังของ Phoenix Force นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า คนแรกที่จะมาเปิดตัวให้เราดูเป็นใครกันนะครับผม ก็ตัวแรกนะครับผมที่ได้พลังของ Phoenix Force แล้วก็เขาจะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับผมก็คือเขาคนนี้ ระเบิดภูเขาไฟด้วยนี่ นะครับผมก็คือตัวของ กัปตันอเมริกานะครับผมที่เป็นชุดของ Phoenix Force ของเขานั่นเองเดี๋ยวมีภาพให้ดูอันนี้เป็นภาพใน comic นะ ก็เป็นกัปตันอเมริกาที่ได้รับพลังของ Phoenix Force นะครับผม เอาจริงๆในอีเวนต์นี้อย่างที่เขาเกริ่นมาคือมันมีทั้งคนที่ได้พลังของ Phoenix Force ที่เป็นฮีโร่แล้วก็วายร้ายนะครับผม อย่างตัวของ Doom เองเนี่ยก็มีพลัง Phoenix Force ในอีเวนต์นี้นะครับผม ส่วนฮีโร่เนี่ยก็มีทั้งชางชิใช่ชางชิก็มีชางชิมีทั้งอะไรนะตัวของเนมอร์กลับมาเอาพลัง Phoenix แล้วเนมอร์ไซคอปชีฮักมันเยอะเอาจริงแต่ว่าเขาน่าจะเอามาไม่หมดหรอกอย่างชางชิเนี่ย ไม่ควรเอาเข้ามานะจากใจเพราะว่าชุดใหม่มันเพิ่งขายไปไงถ้าเกิดเอาเข้ามาอีกมันจะดูใจร้ายกับผู้เล่นไปนิดนึง ที่คิดว่าน่าจะเอาเข้ามาเนี่ยเพราะว่าไอตัวที่คิดว่าจะเอาเข้ามาเนี่ยเราคิดว่าน่าเป็นพวกตัวละครที่ชุดมันนานแล้วอะอย่างแบบอย่างตัวของกัปตันอเมริกาชุดเขาเนี่ยตั้งแต่สมัยปีที่แล้วใช่ปะ ที่คิดว่าน่าจะมาแบบมีโอกาสสูงอะก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือวูล์ฟเวอรีน เพราะว่าชุดเขาก็ถือว่าเก่าพอสมควรแล้วก็แต่ละชุดนี้ก็ทำร้ายผู้เล่นที่แบบชอบวูล์ฟเวอรีนมากก็เดี๋ยว มาลุ้นกันนะครับผมว่า sneak peek ที่เหลือเนี่ยจะมีวูล์ฟเวอรีนโผล่มาไหมเนาะแต่ว่าที่แน่แน่นอน confirm ก็คือกัปตันอเมริกาชุด Phoenix Force นั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ตามธรรมเนียมนะครับผมเมื่อมี sneak peek ใหม่มาก็ต้องมีอีเวนต์ใหม่ใช่ไหมหมายพวกเราเก็บของเก็บอะไรรออัปเดตนะครับผม อีเวนต์ก็จะเป็นตัวของอีเวนต์เตรียมตัวนะครับผมเป็น October Update Preparation Event นะครับผมก็ตัวของอีเวนต์เนี่ยก็จะมีด้วยกันหลากหลายเลยก็มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะอันแรกก็จะเป็นอีเวนต์ร้านค้ากิวนะครับผม ร้านค้ากิว ตัวของร้านค้ากิวเดี๋ยวปิดภาพกัปตันก่อน <laughs> ตัวของร้านค้ากิวนะครับผมกับ donate กิวคูณ2เนี่ยจะเริ่มวันที่6ตุลานะครับผมจนถึงวันที่12ตุลานะครับ ก็เหมือนเดิมเลยก็มีของมาขายเพิ่มเติม4ชิ้นหน้าตาเหมือนเดิมนะครับผมขายเท่าเดิมปะไม่รู้อันนี้จำราคาไม่ได้แต่ว่าขาย2ครั้งเหมือนเดิมนะครับผม ต่อมาจะเป็นตัวของอีเวนต์pre update event ก็คือเตรียมตัวนั่นแหละก็ตัวของโทเค็นเก็บไว้แลกตอนอัปเดตนะครับผมตัวของโทเค็นเนี่ยจะเริ่มคืนนี้เลยนะครับผมก็คือ4ทุ่มเนี่ยอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับผมจะเริ่มแล้วจนถึงวันที่12ตุลานั่นหมายความว่าหลังจาก12ตุลาเนี่ยอาจจะอัปเดตเลยก็คืออาจจะเป็น13 14นะครับผมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย pattern ของการอัปเดตของเกมนี้ก็คือหลังจากตัวอัปเดต ตัวอีเวนท์ที่เป็นตัวเตรียมตัวอัปเดตเนี่ยมันจบลงนะครับผมมันก็จะอัปเดตวันถัดไปเลยไม่ก็อีกวันแบบวันเว้นไว้วันหนึ่งอัปเดตวันต่อมาอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย ตัวอีเวนต์เนี่ยมันจบวันที่12ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยอัปเดตอาจจะเป็นวันที่13ไม่ก็14นั่นเองนะครับผม ตัวของอีเวนต์ก็เหมือนเดิมมันไม่ได้แบบว่ายากอะไรมากก็อาจจะมีการแบบว่าบังคับเล่นโหมดใหม่เล็กน้อยนะครับผมก็มีบังคับเล่น Timeline Survival Battle นิดนึงรอบหนึ่งใช่ไหม แล้วก็มีอีเวนต์ทั่วไปนะครับผมไม่ได้มีอะไรนะครับก็ใช้พลังงานใช้ทองอะไรก็ว่าไปนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์เปลี่ยนเซตหินนะครับผมลดราคาแล้วก็ แจกกล่องใช่ไหมแจกกล่องสุ่มหินนะครับผม ตัวของอีเวนต์ลดราคาเนี่ยก็จะลดราคาเท่าไหร่เนี่ย 50% ใช่ปะ 50% นะครับผมลดราคาเปลี่ยนเซตหิน 50% นะครับผมใช้ทองลดลง 50% แล้วก็จะเริ่มนะครับผมจะเริ่มวันที่8ตุลานะครับผมจนถึงวันที่11ตุลานะครับ แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะแจกกล่องสุ่มหินทุกๆวันนะครับผมวันละกล่องวันละกล่องไปเรื่อยๆนะครับผม ต่อมาจะเป็นอีเวนต์ลดราคา ผสมอูรูนะครับผม 30% นะครับผม จะเริ่มวันที่6ตุลานะครับผมก็คือพรุ่งนี้จนถึงวันที่13ตุลานั่นเองนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นลดราคา ค่าถอดอูรูนะครับผม ค่าถอดอูรูเนี่ยลดลง 50% นะครับผมลดวันที่6เหมือนกัน6ตุลาจนถึงวันที่13ตุลาอันนี้ลดเพิ่มเว้ย มีลดไปแบบลดเกินชาวบ้านเขาหน่อย ลดเพิ่มมีแบบเรียกว่าดีอะไออีเวนต์อื่นมันจบ11 12ใช่ไหมไอตัวของอีเวนต์ลดราคาผสมอูรูกับถอดอูรูนี่จบ13นะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์เพิ่มโอกาสในการตีบวกอูรู6ดาวเนี่ยให้เป็นโอดิน Blessing นะครับผมซึ่งจะเริ่มวันที่6ตุลาเช่นกันจนถึงวันที่13ตุลาเหมือนกันนะครับผม ถัดมาอีเวนต์สุดท้ายก็คือเป็นอีเวนต์ Battle World นะครับผมก็เปิด2รอบรอบแรกก็จะเป็นวันที่6ตุลาถึงวันที่9ตุลานะครับผมเงื่อนไขก็จะมีใช้ชางชิกับใช้เวนวูนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นรอบ2ก็คือวันที่9ตุลาถึงวันที่12ตุลาเนี่ยจะเป็นให้ใช้ตัวของเคที่กับไวฟ็อกเลือกเอาไหนเนาะ ประมาณนี้ก็มีอีเวนต์มาเพื่อให้เรา เตรียมตัวแหละก็ตามชื่อมันอีเวนต์เตรียมตัวอัปเดตนะครับผมก็เก็บของเก็บอะไรเตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวรอดูต่อไปว่า ใครจะมาเพิ่มนะครับผมชุดไหนจะมาเพิ่มเนาะหรือจะมีตัวใหม่มาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูกัน แล้วก็มีขายของเล็กน้อยเนาะก็จะเป็นแบบว่าขาย ร้านค้าทุกอย่างเท่าไหร่เนี่ย ทุกอย่าง29ป่ะไอ้ร้านค้า1ดอลเนี่ย 0.99 ก็1ดอลน่ะมันประมาณ29บาทป่ะในเกมที่มันขายอ่ะประมาณ29ถึง40อ่ะแถวนี้ไม่น่าพ้นนะครับผมก็มีของมาขายเหมือนแบบขายลดราคา ขำๆใครแบบว่าเหลือตังค์บัญชีเหลือนิดนึงก็กดไปอะไรเงี้ยคุ้มก็คิดตั้นนะกดเผื่อไว้เผื่อซื้อชุดอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็จะมีตัวของ อะไรอีกว่า กล่อง Agent of Atlas ขายส่งท้าย กล่องสุ่ม Agent of Atlas นะครับผมก็จะเป็นแพ็กเกจเดิมเลยก็คือ3ดอล3ดอลได้330คิตตันกับกล่อง2กล่อง2กล่องนะครับผม อีกอันหนึ่งก็จะเป็น10ดอลได้ 1,100 คิตตันกับกล่องอีก6กล่องนะครับผม แล้วก็จะมีตัวของให้ลุ้นก็ตามนี้เลยในกล่องก็มีทองมีหินส้มหินลุงการ์ด6ดาว การ์ด5ดาวแล้วก็ Cosmic Cube แล้วก็ Mega 6ดาว rate ออกก็ตามข้างหลังเลยนะครับผม ขายจนถึงวันที่เท่าไหร่ ไม่บอกในนี้ใช่ไหม ต้องไปดูข้างนอก ขายจนถึงวันที่ โอ้ขายจนกว่าจะอัปเดตเลยนะครับผมก็คือจนกว่าจะอัปเดตเดือนตุลาเลยก็ขายแบบยาวๆเพราะงั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดแพ็กเกจมันเข้าเกมเนี่ยเราก็ดูเวลาได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเวลามันขายหมดตอนไหนแสดงว่าอัปเดตตอนนั้นพอดีไงเดี๋ยวรอดูเวลาของตัวที่มันขายในเกมดีกว่าตอน 4 ทุ่มเนาะ หมดยังแล้วก็มี mini relay แบบเบาๆแพ็กเกจต่อเนื่องนะครับผมก็จะมีเริ่มต้น400คิตตัน3ดอลใช่ไหม แล้วก็ไล่ไป600คิตตันหินส้มตัวเลือก5ดอลแล้วก็ อีกสุดท้ายก็จะเป็น 1,000 คิตตัน10ดอลกล่องไททันแล้วก็ Cosmic Cube Fragment ไม่มี Ancient Dimension เนี่ย ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ Sneak Peek 2 น่าจะมาเดี๋ยวรอลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะมานะครับผมใครจะเดาก็คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวแอดรอมาดูว่าจะมีคนเดาถูกหรือเปล่าเนาะพรุ่งนี้แอดเดานี้แล้วกันแอดเดาว่า น่าจะเป็นวูล์ฟเวอรีนนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันพรุ่งนี้จะถูกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบาย